สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by Ohm's Law ติวเตอร์ไมค์ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็มาเอาใจนะคะ สนามอื่นๆกันบ้าง เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ เราลงเนี่ยก็จะดูเนติบัณฑิตเป็นหลักเลยใช่ไหมคะสำหรับ อี พี นี้นะคะติวเตอร์ก็จะหยิบยกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นน้องปอตรีก็เรียนได้นะคะ หรือเนติบัณฑิตเนี่ยก็สามารถมาดูควบคู่กันไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสนามของอัยการสนามผู้ช่วยผู้พิพากษาก็สามารถที่จะมาดูเทปนี้ได้เพื่อเตรียมตัวสอบนะคะ วันนี้ค่ะกฎหมายที่ติวเตอร์จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นกฎหมายในโซนของวิแพ่ง ซึ่งวิธีพิจารณาความแพ่งหรือวิแพ่งที่เราเรียกเรียกกันเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ภาคใช่ไหมคะวันนี้ติวเตอร์ขอหยิบภาคสุดท้ายก็คือภาคที่สี่นะคะ เป็นภาคที่หลายๆคนบอกอุ้ยมันกวนใจเหลือเกินนะคะสำหรับภาคที่สี่นะคะ ใน อี พี นี้นะคะติวเตอร์ขอเริ่มต้นด้วยกระบวนการภาพรวมแล้วก็เรื่องที่คิดว่าเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการนับระยะเวลาในการบังคับคดีค่ะ ทีนี้สำหรับกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาคสี่ในเรื่องของการบังคับคดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการบังคับคดีค่ะ เขาจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากศาลมีคำพิพากษา ซึ่งคำพิพากษาที่จะก่อให้เกิดกระบวนการบังคับคดีได้เนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นคำพิพากษาที่ก่อให้เกิดหนี้ตามคำพิพากษา ดังนั้นถ้าคำพิพากษาเนี่ยไม่ได้มีหนี้ตามคำพิพากษาให้ต้องชำระนะคะ กระบวนการบังคับคดีมันจะไม่เกิด สำหรับคำพิพากษาที่ก่อให้เกิดหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยนะคะ กระบวนการบังคับคดีเนี่ยเขาก็จะเกิด โดยจะมีบุคคลขึ้นมาเพิ่มมาสองคนเนี่ย สองคนนี้ก็คือกลายเป็นคู่ความในคดีนี่แหละ แล้วก็กลายมาเป็นคู่ความในชั้นบังคับคดีกันต่อนะคะ เราจะเรียกเขาว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษา แล้วก็เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาค่ะ โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าคำพิพากษามันมีหนี้ให้ต้องชำระเนี่ยศาลท่านจะต้องมีการออกคำสั่ง คำสั่งที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าคำบังคับนะคะ ซึ่งคำบังคับเนี้ยมันถูกออกขึ้นมาเพื่อบังคับเฉพาะตัวลูกหนี้ตามคำพิพากษาโดยเฉพาะ สำหรับลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นจำเลยนะคะ จะเป็นใครก็ได้ที่เขามีหน้าที่ต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งถ้าใครติดตามคำพิพากษาฎีกามาเนี่ยนะคะ ปีหลังๆเนี่ยก็จะพบว่าบุคคลที่ชื่อว่าเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะอาจจะเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาผูกพันตนเองตอนที่ทำคำพิพากษาตามยอมก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะคำบังคับเนี่ยเขาจะออกมาในลักษณะที่เป็นคำสั่งเพื่อบังคับตัวเฉพาะของลูกหนี้ตามคำพิพากษาเท่านั้นนะคะ ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาก็ต้องมีการชำระหนี้ตามคำพิพากษาตามเงื่อนไขแล้วก็เงื่อนเวลาตามคำบังคับ ถ้าสมมติว่าชำระครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างจบนะคะ แฮปปี้หมดเลยนะคะ กระบวนการบังคับคดีมันก็จะจบลงแค่นั้น เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ยิ้มเลยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยไม่ได้ชำระหนี้ตามคำพิพากษา หรือไม่ได้ชำระหนี้ตามคำบังคับนะคะอาจจะผิดพลาดหรืออาจจะไม่ได้ชำระเลย คนที่เสียใจคือใคร เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาถูกไหมคะ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาก็จะเกิดสิทธิ์ขึ้นมาตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเราเรียกว่าการขอบังคับคดี ซึ่งถ้าอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมันจะอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราที่สองเจ็ดสี่ค่ะ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาก็ต้องทำคำขอฝ่ายเดียวขึ้นมาฉบับหนึ่งตามมาตราสองเจ็ดห้าค่ะ แล้วก็นำคำขอเนี่ยไปยื่นที่ศาลซึ่งมีอำนาจในการบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดหนึ่งนั่นเอง นี่คือการไล่ตามตัวบทนะคะ แต่ตัวบทมาตราสองเจ็ดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่มาตราแรกของกระบวนการบังคับคดีใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาก็อยู่มาโดยตลอดอะค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะพอมีการยื่นคำขอฝ่ายเดียวไปยังศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดหนึ่งแล้วนะคะ ศาลเขาก็จะมีการพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งตามมาตราสองเจ็ดหกนั่นเอง นะคะ ไล่กระบวนการทันไหมคะ เกิดคำบังคับสองเจ็ดสอง สองเจ็ดสามใช่ไหมคะ ขอบังคับคดีสองเจ็ดสี่นะคะ ทำคำขอฝ่ายเดียวสองเจ็ดห้าแล้วก็ยื่นต่อศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็จะมีการพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งตามมาตราสองเจ็ดหกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายประเภทเนี่ยก็จะมีการบังคับคดีแต่ละประเภทนะคะตามเงื่อนไขหรือตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งขึ้นอยู่แต่ละหมวดเลยค่ะหนี้เงินก็บังคับอีกแบบนึงนะคะขับไล่รื้อถอนก็บังคับอีกแบบหนึ่งนะคะนี่คือกระบวนการภาพรวมของการบังคับคดีทั้งหมดที่ทุกท่านจะต้องทราบเพื่อเป็นพื้นฐานในการอ่านต่อสำหรับเรื่องของการบังคับคดี ทีนี้ค่ะ เรามาที่เรื่องสำคัญที่ติวเตอร์อยากจะทำรายการนี้มาเป็นเรื่องเล่าเลยแล้วกันนั่นคือเรื่องของการนับระยะเวลา ก่อนหน้านี้ติวเตอร์เชื่อว่าทุกๆท่านนะให้น้ำหนักหรือให้ความสำคัญที่การนับระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์ถูกไหมคะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ทิ้งเรื่องของการนับระยะเวลาเรื่องของการบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดสี่ไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการขอบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดสี่ที่ว่าเนี่ยค่ะกฎหมายเขาจะมีการแบ่งออกมาเป็นสองวรรคนะคะวรรคแรกเนี่ยคือการขอบังคับคดีภายในสิบปีนับแต่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ซึ่งถ้าใครมีตัวบทหรือดูคำในตัวบทให้ดีๆค่ะมันก็จะสิ้นสุดประมาณนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเพิ่มเติมขึ้นมาคือภายในสิบปีนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในชั้นที่สุด ต้องใช้คำว่าในชั้นที่สุดไม่ใช่คำว่าถึงที่สุดนะคะ สำหรับการนับระยะเวลาสิบปีตามมาตราสองเจ็ดสี่วรรคหนึ่งเนี่ยมันมีมีวิธีการนับอย่างไรให้เราดูว่าเอาล่ะศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะเวลาเขาอ่านคำพิพากษาเขาอ่านคำพิพากษาเมื่อไหร่นะคะสมมุติติวเตอร์ขอสมมุติว่าอ่านคำพิพากษาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะคะ ครบสิบปีเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี เจ็ดแปด อ่า เห็นไหมคะ วันชนวันเดือนชนเดือนปีเนี่ยเพิ่มมาเป็นสิบปีนะคะแต่ถ้าสมมติคดีเนี้ยมันมีการขึ้นสู่ศาลสูงก็คือศาลอุทธรณ์นะคะปกติแล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาก็จะมีการเอามาให้ศาลชั้นต้นอ่าน ศาลชั้นต้นสมมุติว่าอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์หนึ่งมีนาคมปีหกเก้านะคะครบสิบปีมันก็จะไปครบหนึ่งมีนาคมปีเจ็ดเก้านั่นเอง นี่คือวิธีการนับระยะเวลาในการขอบังคับคดีซึ่งเจ้าหนี้ตามคำพิพากษามีสิทธิ์ขอแต่ต้องขอภายในระยะเวลาตามที่กำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่หนี้ตามคำพิพากษาตัวเนี้ยมันมีการกำหนดให้ชำระหนี้เป็นงวดรายเดือนรายปีหรือการชำระหนี้ในอนาคตค่ะเราจะใช้มาตราสองเจ็ดสี่วรรคที่สองซึ่งสองเจ็ดสี่วรรคที่สองบอกว่าให้ ให้ขอบังคับคดีภายในสิบปีนับแต่วันที่อาจบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง คำถามก็คือวันที่อาจบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งมันคือวันอะไรนะคะให้นับเป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ครบกำหนดชำระหนี้แล้วนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการชำระหนี้เป็นงวดค่ะ ปกติแล้วเนี่ยในคำพิพากษาเขาก็จะมีการระบุให้ชำระหนี้เป็นงวดใช่ไหมคะ หากผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งให้ถือว่าผิดนัดทั้งหมดสมมตินะคะ สมมติว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันค่ะเรื่องนี้เนี่ยในมีการอ่านคำพิพากษาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดอ่ะติวเตอร์ทำไปพร้อมๆกับทุกท่านเลยนะคะลองนับดูให้ดีๆถ้าสมมติว่ามันเป็นการอ่านคำพิพากษาและให้ชำระหนี้ตามทั่วๆไปอ่ะเราจะใช้วรรคที่หนึ่งถูกไหมคะอ่านหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดมันก็จะไปครบหนึ่งกุมภาพันธ์เจ็ดแปดถูกไหม แต่ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงเนี้ยมันเป็นการให้ชำระหนี้เป็นงวดขึ้นมาแล้วบอกว่าถ้าผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งให้ผิดนัดทั้งหมดนะคะคำพิพากษาเนี่ยอ่านวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดบอกให้ชำระงวดแรกเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกแปด ทีนี้แหละค่ะถ้าสมมุติหนึ่งมีนาคมปีหกแปดเนี่ยไม่ชำระเราจะถือว่าเขาผิดนัดชำระหนี้แล้วถูกไหมคะเวลาที่เราจะนับระยะเวลาในการขอบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดสี่เนี่ยเราจะต้องใช้วรรคสอง นั่นก็คือเริ่มนับในวันรุ่งขึ้นได้แก่วันที่สองมีนาคมปีหกแปดนั่นเองนะคะครบสิบปีก็คือสองมีนาคมปีเจ็ดแปดนะคะทุกท่านฟังติวเตอร์แล้วพอนึกภาพออกไหมถ้าสมมติเป็นงวดงวดแรกบอกว่าชำระวันที่หนึ่งมีนานะแต่ปรากฏว่าไม่ชำระตั้งแต่งวดแรกเลยอะค่ะวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยเขายังคงมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ถูกไหมคะเจ้าหนี้ยังคงมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ลูกหนี้ยังคงมีหน้าที่ต้องชำระอยู่ ดังนั้นการนับระยะเวลาตามสองเจ็ดสี่วรรคที่สองเราจะเริ่มนับในวันรุ่งขึ้นคือวันที่สองมีนาคมปีหกแปด มันจะไปครบสิบปีอะคือวันที่สองมีนาคมปีเจ็ดแปดนี่ ทีนี้ถ้าติวเตอร์เปลี่ยนใหม่เอาล่ะถ้าเป็นงวดเนี่ยมันก็คงจะง่ายอะเนาะสมมติครบกำหนดงวดเนี้ยอ่ะสมมติว่าถ้าโจทย์บอกว่าเอ๊ะเนี่ยครบกำหนดภายในต้องชำระภายในวันเดือนมีนาคมแบบเนี้ยต้องชำระภายในสิ้นเดือนของทุกปีอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่ามีนาคมเนี่ยไม่ได้ชำระมีนาคมมันจะสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะดังนั้นการนับระยะเวลาเรานับวันรุ่งขึ้นนะคะก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะคะครบสิบปีก็หนึ่งเมษายนแล้วก็บวกสิบปีขึ้นไปนะคะทีนี้ถ้าหากว่าท่านพอตามติวเตอร์ทันในเรื่องของการนับระยะเวลาแล้วก็พอคำนวณในเรื่องของระยะเวลาถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะติวเตอร์อยากจะพาดูข้อสังเกตนิดนึงนะคะซึ่งข้อสังเกตเหล่านี้ติวเตอร์มองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะเพราะถ้าเป็นข้อสอบในระดับป.ตรีติวเตอร์ก็เชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันออกข้อสอบได้ เฉพาะพื้นฐานก็ควรจะออกแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านั้นเนี่ยติวเตอร์มองว่ามันต้องออกเรื่องอื่นปะปนกันด้วยนะคะข้อสังเกตแรกที่ติวเตอร์อยากจะให้ท่านลองพิจารณาดู ระยะเวลาในวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะพอขึ้นชื่อว่าระยะเวลาค่ะมันคือเรื่องของระยะเวลาไม่ใช่อายุความหลายคนเนี่ยจะไปจำสับสนกับเรื่องของอายุความตามปภพนะคะแต่ระยะเวลาตามสองเจ็ดสี่หรือระยะเวลาในการขอบังคับคดีเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับระยะเวลาตามปวิแพ่งซึ่งสามารถที่จะย่นหรือขยายได้ตามมาตรายี่สิบสามนั่นเองสำหรับเรื่องของระยะเวลาในการขอบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดสี่เนี่ยเนื่องจากมันไม่ใช่อายุความดังนั้นมันจะไม่มีการสะดุดหยุดลงไม่มีการสละประโยชน์แห่งอายุความนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของการขยายระยะเวลาเนี่ยติวเตอร์ขอพูดด้วยนิดนึงแล้วกันมาตรายี่สิบสามเนี่ยมันเป็นมาตราที่คู่ความขอหรืออาจจะเป็นกรณีที่ศาลนะคะเป็นคนย่นหรือขยายให้ หลายๆครั้งค่ะที่กระบวนการบังคับคดีเนี่ยเกิดขึ้นแล้วระยะเวลาในการขอบังคับคดีค่ะถ้าหากว่าท่านลองไปอ่านคำพิพากษาฎีกาดูหลายๆครั้งเนี่ยจะเป็นกรณีที่ศาลท่านขยายนะคะอาจจะเป็นการที่การบังคับคดีอะค่ะมันเกิดการผิดพลาดอะไรบางอย่างหรืออาจจะผิดหลงอะไรบางอย่างซึ่งไม่ใช่ความผิดของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาค่ะ ในหลายๆครั้งก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาในการขอบังคับคดีได้นะคะ ประการที่สองค่ะที่ติวเตอร์อยากจะให้ท่านลองสำรวจดูให้ดีๆในเรื่องของเกี่ยวกับการที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาในชั้นบังคับคดีค่ะ แล้ว บุคคลภายนอกคนนี้เขาอาจจะมีสิทธิ์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ตามคำพิพากษาเป็นหนี้เงินนะคะเช่นการกันส่วนการร้องขัดทรัพย์นะคะหรือว่าเป็นกรณีอื่นๆเช่นการเฉลี่ยทรัพย์แบบนี้ค่ะ ถ้าบุคคลภายนอกเหล่านี้ค่ะเขาเป็นบุคคลภายนอกที่เขาเข้ามาในชั้นบังคับคดีของคดีเนี้ยโดยที่เขาใช้หมวกของความเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอีกคดีหนึ่งเข้ามาค่ะ เวลาที่เขาจะขอกันส่วนขอขัดทรัพย์หรือขอเฉลี่ยทรัพย์เนี่ยค่ะเขาจะต้องมีการขอภายในระยะเวลาตามที่กฎหมายนั้นๆนะคะมีการระบุไว้นั่นก็คือ สามสองสอง สามสองสาม แล้วก็สามสองหกใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเขาก็ต้องขอภายในสิบปีในคดีของตัวเองตามมาตราสองเจ็ดสี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบเรื่องระยะเวลาในการขอบังคับคดีเนี่ยมันเหมารวมไปถึงเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีอื่นที่เข้ามาในคดีนี้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะอีกเรื่องนึงคือเรื่องของผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์จากการขายทอดตลาด บุคคลคนนี้ค่ะโดยหลักแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คู่ความในคดีเขาไม่ใช่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเขาไม่ใช่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาแต่ตามปวิแพ่งมาตราสามสามสี่เนี่ยมีการระบุให้เขาถือว่าเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา สมมุติว่ามีการขายทอดตลาดนะคะอสังหาริมทรัพย์สักที่หนึ่งจากการบังคับคดีเนี่ยแล้วมันจะมีบุคคลคนหนึ่งที่เขาเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ตัวเนี่ยนะคะทีนี้ปรากฏว่าเขาเข้ามาซื้อแล้วนะคะมันเป็นการซื้อจากการขายทอดตลาดเขาก็ต้องเข้ามาอยู่ถูกไหมคะแต่ปรากฏว่ายังมีลูกหนี้ตามคำพิพากษาอยู่ในที่ดินหรืออยู่ในอสังหาริมทรัพย์ ที่เขาซื้อไปนะคะสิ่งที่เขาทำได้คือหนึ่งค่ะเขาไปฟ้องเป็นคดีใหม่ สองค่ะเขาสามารถที่จะขอขับไล่ในคดีเดิมได้ซึ่งการขอขับไล่ตามสามสามสี่เนี่ยไม่ได้ตกอยู่ภายใต้บังคับของมาตราสองเจ็ดสี่คือไม่จำเป็นต้องขอภายในสิบปีนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะคะ แต่ทีนี้ค่ะสำหรับมาตราสามสามสี่เนี่ยติวเตอร์ขอให้ข้อสังเกตเพิ่มไปนิดนึงนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาขออะไรพวกนี้ค่ะเราต้องขอที่ศาลซึ่งมีอำนาจในการบังคับคดีใช่ไหมคะ แต่สำหรับมาตราสามสามสี่เนี่ยเวลาที่เรายื่นค่ะเราต้องไปยื่นขอต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งค่ะตัวบทระบุไว้ชัดเจนหลายคนมองข้ามนะคะประเด็นนี้นะคะอีกหนึ่งประเด็นค่ะซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะคือมาตราสองเจ็ดสี่วรรคหนึ่งตอนท้ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีการขอบังคับคดีภายในสิบปีเรียบร้อยแล้วค่ะหมายความว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขามีการขอแจ้งแถลงภายในสิบปีเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ากระบวนการหลังจากนั้นเช่นการยึดทรัพย์การอายัดสิทธิเรียกร้องเหล่านี้ค่ะมันเกิดขึ้นภายหลังจากสิบปีคำถามคือกรณีแบบนี้เราจะถือว่าล่วงพ้นล่วงพ้นระยะเวลาสองเจ็ดสี่หรือไม่คำตอบคือไม่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการขอแจ้งแถลงภายในสิบปีแล้วอะค่ะ เราก็จะถือว่าเขามีการขอบังคับคดีภายในสิบปีตามมาตราสองเจ็ดสี่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนกระบวนการหลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะบังคับคดีต่อไปได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะเป็นกรณีที่การบังคับคดีมีการระบุให้บังคับเป็นขั้นตอนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะเช่นสมมุติว่ามีการฟ้องในเรื่องของการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ค่ะ เวลาที่ศาลมีคำพิพากษาในหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็จะมีคำพิพากษาให้ส่งมอบหรือส่งคืนรถก่อน ถ้าส่งมอบหรือส่งคืนไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการชดใช้ราคาดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปการเราจะต้องใช้เรื่องของการบังคับคดีในเรื่องของส่งมอบส่งคืนให้ได้ก่อนนะคะถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วส่งมอบส่งคืนไม่ได้จริงๆเราจึงจะไปบังคับในเรื่องของการใช้ราคา ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ต้องทำภายในสิบปีตามมาตราสองเจ็ดสี่ ทีนี้สำหรับเรื่องของการบังคับคดีเป็นขั้นตอนค่ะติวเตอร์เนี่ยอยากจะขออนุญาตพูดในส่วนของการบังคับคดีหนี้เงินนะคะ การบังคับคดีในเรื่องของหนี้เงินเนี่ยถ้าสมมติว่าคำพิพากษาค่ะมันเป็นคำพิพากษาที่ระบุให้ชำระเงินโอเคนะคะวิธีการในการขอบังคับคดีตามมาตราสองเจ็ดสี่เนี่ยเราจะต้องมีการขอแจ้งแถลงขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีแจ้งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบนะคะแล้วก็มีการแถลงให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปดำเนินการบังคับคดี ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยต้องทำภายในสิบปีตามมาตราสองเจ็ดสี่ แต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องของการบังคับคดีเรื่องของหนี้เงินเนี่ยอีกกรณีหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นความซับซ้อนแล้วก็ความสวยงามไปในตัวนั่นก็คือเรื่องของการบังคับจำนอง ถ้าใครเคยเรียนนะคะในป แพ่งนะคะปภพเนี่ยนะคะในเรื่องของการบังคับจำนองค่ะถ้าสมมติว่าการบังคับจำนองเนี่ยบุคคลที่นำทรัพย์สินมาจำนองเนี่ยเขาเป็นลูกหนี้ชั้นต้นหมายความว่าคนคนนี้เป็นทั้งลูกหนี้ชั้นต้นแล้วก็เป็นลูกหนี้จำนองในคนคนเดียวกันค่ะ เวลาที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเขามีการฟ้องร้องเป็นโจทก์นะคะเขาก็อาจจะมีการเขียนคำขอท้ายฟ้องและสุดท้ายศาลก็จะมีคำพิพากษาใช่ไหมคะให้เรายึดที่คำพิพากษาเป็นหลักค่ะ ถ้าคำพิพากษาเนี่ยมีการระบุให้ชำระหนี้แบบเต็มตามส่วนก็คือเต็มตามสิทธิ์เลยเช่น ให้ชำระหนี้เงินถ้าไม่ชำระให้ยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดและทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้กรณีแบบนี้ค่ะ เวลาขอบังคับคดีเนี่ยสามารถที่จะขอบังคับทรัพย์จำนองแล้วก็ขอบังคับทรัพย์สินอื่นพร้อมๆกันได้เลยเพราะว่ามันเป็นการขอแบบเต็มตามสิทธิ์ อันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัญหามันจะอยู่ที่กรณีที่คำพิพากษามันมีการบอกให้ชำระหนี้เป็นขั้นตอน ยกตัวอย่างเช่นขอให้ชำระหนี้หากไม่ชำระหนี้ให้ยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดหากขายทอดตลาดไม่พอชำระหนี้ให้ยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้ในการขายทอดตลาดจะสังเกตเห็นว่าถ้ายังไม่มีการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองเนี่ยจะไม่สามารถยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้ได้เลยนะคะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการข้ามขั้นตอนซึ่งไม่สามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการขอบังคับคดีโดยการยึดทรัพย์สิน จำนองออกขายทอดตลาดหรือขายแล้วไม่พอชำระหนี้ก็เลยไปยึดทรัพย์สินอื่นเนี่ย ทั้งหมดกระบวนการตรงนี้ค่ะจะต้องทำภายในสิบปี ทีนี้มันจะมีคำพิพากษาฎีกาแบ่งออกเป็นสองประเภทไม่ใช่สองแนวนะคะเพราะข้อเท็จจริงต่างกัน ประเภทที่หนึ่งคือ ตัวเจ้าหนี้อะค่ะเขามีการไปขอบังคับคดียึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดนะคะแต่มันกำลังจะครบสิบปีแล้วนะคะพอมันจะครบสิบปีแล้วแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทรัพย์จำนองอ่ะต่อให้ขายยังไงมันก็ไม่พอชำระหนี้เขาจะทำยังไงดีเขาจะทำยังไงดี เขาก็เลยมาขอศาลขอให้ยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้มาก่อนได้ไหมนะคะ ถ้ามันเป็นกรณีที่เจ้าหนี้ค่ะเขาไม่ได้ทำผิดหรือการบังคับคดีที่มันล่าช้ามันไม่ใช่ความผิดของตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เช่นมันมีการทุเลาการบังคับคดีค่ะตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเขาไปขอบังคับคดีไม่ได้ขณะที่มีการทุเลาการบังคับคดี กรณีนี้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาฎีกาออกมานะคะคำพิพากษาฎีกาเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าเอาล่ะงั้นให้ยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้ก่อนแต่ยึดมาเก็บไว้ก่อนรอให้ขายทอดตลาดทรัพย์จำนองให้ได้ก่อนแล้วถ้ามันไม่พอจริงๆเนี่ยค่อยเอาทรัพย์สินอื่นเนี่ยไปขายทอดตลาดทีหลัง นี่คือหนึ่งคำพิพากษา แต่อีกหนึ่งคำพิพากษาคือการบังคับคดีเนี่ยมันล่าช้าเกิดจากการที่ตัวเจ้าหนี้มีพฤติการไม่ขวนขวายในการบังคับคดีภายในกำหนดเวลาตามมาตราสองเจ็ดสี่ ในคำพิพากษาฎีกาแนวหลังๆเนี่ยนะคะมันมักจะเป็นการขอบังคับคดีตอนสิบอ่าตอนเก้าปีสิบเอ็ดเดือนตอนเก้าปีสิบเดือนคือมันอีกสองเดือนมันจะครบสิบปีแล้วอะค่ะเพิ่งมาขอบังคับทรัพย์จำนองกรณีแบบนี้มันคือพฤติการไม่ขวนขวายในการขอบังคับคดีภายในสิบปีนะคะกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าจะไปขอยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้เหมือนกับคำพิพากษาฎีกาในช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าการบังคับคดีต้องกระทำเป็นขั้นตอนและขอบังคับคดีภายในสิบปีตามมาตราสองเจ็ดสี่เท่านั้น นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับในเรื่องของจำนองนะคะติวเตอร์ขอพูดจำนองนิดนึง จำนองมีสามอย่างเนาะอย่างแรกคือการขอเต็มตามสิทธิ์ ก็คือในคำพิพากษามีการระบุให้สามารถบังคับทรัพย์จำนองและบังคับทรัพย์สินอื่นพร้อมกันได้อันนี้ต้องทำภายในสิบปีและขอพร้อมกันได้สองการบังคับ จำนองเนี่ยนะคะมันเป็นการบังคับแบบมีขั้นตอนคือขายทอดตลาดทรัพย์จำนองก่อนไม่พอค่อยไปยึดทรัพย์สินอื่นทั้งหมดนี้ต้องทำภายในสิบปีค่ะแต่มันจะมีคำพิพากษาฎีกาแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทแรกคือบังคับจำนองล่าช้าแต่ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอันนี้สามารถขอยึดทรัพย์สินอื่นมาก่อนได้แต่จะขายทอดตลาดได้ก็ต่อเมื่อมีการขายทรัพย์จำนองและมันได้เงินไม่พอนะคะประเภทที่สองคือการบังคับจำนองล่าช้าเหตุผลเป็นความผิดของเจ้าหนี้โดยแท้เลยนะคะกรณีนี้จะไปยึดทรัพย์อื่นของลูกหนี้มาเก็บไว้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะนี่คือเรื่องของการบังคับจำนองที่น่าสนใจค่ะ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับการขอบังคับคดีภายในสิบปี ซึ่งติวเตอร์พาทัวร์ด้วยความเรียกว่ากระชับและก็พยายามที่จะรวบรัดในใจความสำคัญให้ได้เยอะที่สุดนะคะ หวังว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยนะคะสำหรับ อี พี นี้ท่านจะสามารถคำนวณระยะเวลาในการขอบังคับคดีตามมาตรา สองเจ็ดสี่ ได้แน่นอน สองวรรควรรคที่หนึ่ง ยื่นภายใน สิบ ปี นับแต่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในชั้นที่สุด วรรคที่สอง ภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่อาจบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งได้ ก็คือวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ครบ สิบ ปีนับระยะเวลาตามกรณีทั่วไปค่ะ สำหรับ อี พี นี้ติวเตอร์ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วจะมีสาระดีๆ หรือเรื่องเล่ากฎหมายอะไรมาเล่าให้ท่านฟังอีก อยากให้ติดตามรับชมรายการของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ